มานั่งน้ำตะกุ้งไหมคะ คุณแม่คะนี่มีคนนั่งไหมคะ มีคนนั่งไหมคะ มีอยู่คนเดียวแม่ ขอนั่งเลยค่ะขอนั่งเลยต้องให้ตั้งแต่ทางเข้ามาเลยนะองค์เลยค่ะ
แสดงว่าเขาออกทีวีวันนี้ด้วยนะ เพราะว่าไม่มีเสียงเลย ไม่บอกให้มาถ่าย
แตกเลยรุ่นไหนแตกก็เลย พ่อมาเรื่องไปพอ คอย
ได้
ลูกศิษย์ไปเคลียร์ทางหน่อยครับข้างหน้าไป นั่งลงก่อนนะครับนั่งลงก่อนนะครับ
อันนั้นสุด
<laughs>
พอท่านได้รู้จัก พอกราบเรียนเสร็จก็ครุ่นคิดวิตกกังวลอยู่ภายในใจ ไม่อยากได้ยินเลยคำที่ว่าที่นี่เต็มแล้วรับไม่ได้แล้ว กลัวว่าหัวอกจะแตก
เป็นครั้งที่ 7 ที่ผมได้กลับมาที่วัดบ้านตาดแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง บนเมรุก็จะไม่อนุญาตให้คนใดคนหนึ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่รอบๆก็สามารถที่จะ เดิน กราบไหว้หรือจะหาสิ่งที่ คิดว่าตนเองอยากจะได้หรือปรารถนากับหลวงตามหาบัว
ทีนี้เราแล้วตอนนี้ทำไงเวลาแห้งที่จะเห็นเหรอคะ
เอาขึ้นมาใส่บนนี่
บนมือบ่
ครับครับ
มันบ่เห็นแล้ว มันค่ามันเข้ากับดินแล้วยังบ่ได้อัน เนี่ยเอาใส่กับนี่แล้วบ่ต้องเอาขึ้นมาดอกมันสิบ่เห็น อันเด้นั่นเด้เหลี่ยมดีดี เหลี่ยมดีดีเห็นบ่นั่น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 
เดี๋ยวไปนั่งนะ นี่ครับ
เหลี่ยมดีเลยนั่น
ดูนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเด๋ยวเฝ้าเคลียร์นะ
เออเหลี่ยมี ใส่ล่ะเห็นบ่เออนั่นเด้เหลี่ยมดีดีนั่น
นี่ครับ นี่เป็นพระธาตุจริงๆนะครับ
จะก็อัน
มันจะเป็นใส
ครับ
เพิ่นเหลี่ยมเป็นแก้วเป็นเพชรนั่นเด้นั่นเด้เหลี่ยมเหลี่ยมนะ
อันนี้ลูกสาวบ่ยาย
ลูกไผ่จ้ะ
โอ้ลูกไผ่บ่โอ้โชคดีเนาะ
จ้า จ้า อันน่ะเหลี่ยมดีดีไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง ยายอยู่บ้านไหน
ยายอยู่อั่นบ้านหนองเก็บซี่จ้า
อ๋อได้มาวัดหลวงปู่นี่มาดูอยู่เนาะ
จ้ามาดูอยู่จ้า ไม่มันสั่น
ยาย เก็บได้หลายบ่
ได้สองอันแต่ว่ามันเปื้อนดิน
ได้ขอเบิ่งเลยยาย
เปื้อนขี้ดินนี่แม่นมันเป็นเหลี่ยมๆอยู่นี่ล่ะจังว่าต้อย
ไปนี่ก่อน
หน้าต้อยเอา
โอ้นี่เนาะนี่เนาะ
จ้า จ้าต้อยเอาไปเก็บเพิ่นน่ะ ได้บ่จ้ะ
โอ้นี่ยังไงผมอธิษฐานบอกยาย ได้ก็ดีเนาะ
จ้า
มาจากไหนละยายอ่ะ
หาเลาะซื้อไม้อยู่ค่าเลยแม่มา
อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านน้องเจ็ดที่จ้ะ
จังหวัดไหน
จังหวัดอุดร
อ๋อ มาแหวนเนาะ
อยู่บ้านไหนจ้ะอยู่บ้าน
ผมอยู่เลย เลย อันนี้ได้บ่หรือได้ทั้งกันเนี่ย นี่ก็คือความศรัทธาของ ญาติโยม ที่ศรัทธาต่อองค์ ที่มีความศรัทธาต่อหลวงตามหาบัวหลังจาก ได้ เผาสรีระของหลวงตาไป2 วันแล้วก็ยัง กลับมาที่นี่เพื่อจะมาหา เศษของ เถ้าถ่านหรือ
เหรียญหลวงตา
พระธาตุ เป็นบ่มีเหรียญหรอก
ได้หยังคน
ได้มงคลได้ทำ เออ สูงสุดแล้ว ยาย ถามนิดนึง ในหลวงตา เพิ่นบ่มีเหรียญ
บ้านโยมอยู่ไหน
เพิ่นบ่มี คาถา
บ้าน
เขาลง
พรุ่งนี้มาใหม่
มานี่บ่ได้คิดว่าอยากได้เหรียญได้หยัง
อยากได้อยู่แล้วมันบ่มีเพิ่นบ่มีเพิ่นบ่ให้
เราได้รู้กิตติศักดิ์เพิ่นมาโดนหลวงตามา
มาดูแล้ว
ได้เคยมานี่บ่เทื่อละ
มาดูโคตรคุณมาก
มาดูแล้ว เราพ่อตัวหลวงตา
แต่ สมัยหลายปี ตุลาพรมาไปเอาเงิน
เดี๋ยวไปไหน
ถวายเพิ่นอยู่บ่อนเพิ่น จงทางให้คนเขาเงินไปป้อนให้เพิ่นน่ะนะไปให้เพิ่นน่ะได้เอาไปเพิ่นหลายเที่ยอยู่ จ้าเจ้าเพิ่น
โรงเรียนไหนเนี่ยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
หลวงตานี่เพิ่นเว้าตรงๆแล้วเว้าให้ ยังอยากมากราบมาไหว้
จ้าเพิ่นเว้า เปิดเผยดีจ้ะ
ได้มีโอกาสมาหลายหลายเทื่อเนาะ
เขาก็ไปเห็นคู่มือเลยเขาได้เห็นลูกของ
เที่ยแล้ว
ซอยหา
เที่ยวมาอยู่ น้อยเลยก็ อันอยู่ในหนังสือมันเขียนไว้อยู่
ไม่เห็นเลย อันนี้น้อยเราจะเห็น
วันพระธาตุตะเกียบ ผ่านแล้ว
อ่า
แล้วเพิ่นก็เดือนฮอดวัน3 เดือนโลกธาตุ 3 เดือนโลกธาตุ
ตั้ง
เมษา เมษาแล้วก็พฤษภา
ไม่ใช่นี่แหละ
วันที่ 3
หาแม่
ใหญ่เพิ่น
ก็สิฮอดบุญใหญ่เพิ่น
จ้า มีทุกปีเลยเดือนใหญ่ก็บุญกระไทยตะเกียบ
โอ้
เดือน
ครับครับ
ค่ะ
ตามนี้ครับเนาะ
ว่าเดือนแล้ว
เรามือ เผาเพิ่นเนี่ยได้มาบ่
มาบ่เข้าใกล้บ่ได้เมียนะสิเป็นลมอยู่ อยู่รอบๆไปไกลพุ่นโอ้ยไปทางใดก็ว่าเพิ่นลัดเพิ่นกลางแล้วไปบ่ได้ บ่ได้เข้ามาใกล้ก็ทางมาทางนี้ก็อยู่สะพาน บ่ได้เข้ามาเลย
เคยเห็นบ่ว่าไอ้งาน เผา หลวงปู่หลวงตาเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้มีบ่
บ่มีมีเที่ยเดียว นี่ล่ะ เที่ยเดียวนี่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในโลก
เราเคยไปร่วมงานไหนแด
ไปหลายอยู่อันงานที่
มีหลวงปู่หยังแด
หลวงปู่โอ้ยมันจื่อบ่ได้จักหลวงปู่ใดแน่
เอาลองจะผมดู
ก็มีหลวงปู่ขาว
หลวงปู่ขาว
หลวงปู่ชอบ
หลวงปู่ชอบ
กับหลวงปู่อิหยังวันนั้นท่านที่ตกเครื่องบินตาย
เอาหลวงปู่สิงห์บ่ สิงห์บ่
ทางสกลนี่ก็ได้ไป อยู่ทางเมืองเลย ไปจังซี่นะ ไปอยู่
ยายซื้อยายหยัง
ยายซื้อยายทองเหลือง
ครับตอนนี้ผมกำลังพูดกับยายทองเหลืองอยู่ ยายคนนี้นะครับไม่ แกได้มีโอกาสไป ในงานของหลวงปู่ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบ หลวงปู่สิงห์ที่ เครื่องบินตกท่านมรณภาพ ก็ถือว่า ยายเนี่ยแกอยู่ที่จังหวัดอุดรแกมีโอกาส มาที่วัดบ้านตาดได้มีโอกาส เจอมาทำบุญกับหลวงปู่ เป็นประจำก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่ยายแกได้มาวันนี้ก็ จะมาเก็บ เถ้าถ่านหรือเศษเถ้าถ่านของ บนเมรุที่จะปูมา ก็ได้เยอะเหมือนกันเพื่อจะเอาไปไว้เป็นสิริมงคลที่บ้านของตา เนาะ ครับครับ
คนแต่ยังน้ำเพิ่น
มันอยู่ในนี้
นี่โอ้ตัวเองเก็บไว้แล้วของตัวเองนะเก็บได้เลยเพื่อนสาว
มีเยอะไหมคะในนี้
เยอะครับ
เออนั่นแหละตัวเนี้ยเยอะมาก
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ ลูกศิษย์ลูกหาหรือคนที่มีความศรัทธาต่อหลวงตามหาบัวนะครับมาเก็บ
หนูเก็บได้เยอะมากหนูให้คนอื่นไปเจอนี่พี่คนนี้เกือบจะไม่เชื่อหนูอ่ะ
เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึง
จ้ะ
ที่เก็บบริเวณรอบ เมรุของ งานพระราชทานเพลิงศพนะครับก็ สิ่งเหล่านี้นะครับก็อยู่ที่ความศรัทธา แต่ว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นว่ามีแววมีประกาย ใน บริเวณที่ ญาติโยมหรือคนที่มีความศรัทธาต่อหลวงตานี่ เก็บมาได้อย่าง เม็ดที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นลักษณะคล้ายๆมี แววมีเป็นแสงวาวนะครับลักษณะคล้ายๆกับเพชรนะครับ ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันที่2หลังจาก พระราชทานเพลิงศพของหลวงตามหาบัว ผู้คนที่มีความศรัทธาต่อหลวงปู่ก็มาที่เมรุ หรือเมรุที่เผา สรีระของหลวงปู่ และสิ่งที่ เขาล่ำลือหรือที่หลายคนพูดว่า เท่าฐาน ควันไฟที่ฟุ้งกระจายขึ้นในวันเผาหลวงปู่ เกิดเป็น องค์พระธาตุหรือเป็นพระธาตุ ผมก็ได้เก็บ ภาพที่หลายๆคนเก็บได้นะครับก็ จะมีลักษณะเป็น วาวนะครับคล้ายๆลักษณะคล้ายเพชร แต่นี่ก็คือความเชื่อนะครับของผู้ที่มีความศรัทธาต่อหลวงตามหาบัว ทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวว่า ต้องการนำไปเพื่อสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลของ ครอบครัวหรือญาติมิตรสหายของตัวเอง